สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Liebeknot นะคะ แล้วก็อยู่กับตันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะตันก็จะมาสอนถัก พวงกุญแจตุ๊กตาหมีนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ ตอนนี้คือยังไม่ได้มีแบบพวงกุญแจสำเร็จหรือเป็นภาพตัวอย่างมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตันจะอินเสิร์ตภาพตอนที่เสร็จแล้วให้ดูกันว่า ลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเรามาลองถักดูค่ะ ก็คือไม่ได้มีแพทเทิร์นไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ใช้ความรู้สึกล้วนๆในการถักค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ไว้เผื่ออนาคตต้องถักอีกจะได้แบบวนกลับมาดูคลิปตัวเองด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมพรมคอตตอนนมขนาด 4 ply นะคะ อันนี้ตันก็ใช้เป็น ไหม สีน้ำตาล พอดีว่าลูกค้าเนี่ยสั่งกระเป๋าใบนี้ไปนะคะ แล้วเขาก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ ลูกค้าอยากได้พวงกุญแจที่มันตัดกับตัวกระเป๋านะคะ ตันก็เลยเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ แล้วก็ เข็มถักโครเชต์นะคะ เข็มควักเบอร์ 4 ค่ะ มีเข็มปลายทู่นะคะ เอาไว้เย็บนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นห่วงพวงกุญแจนะคะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจโซ่ไข่ปลาแบบนี้ อย่าลืมที่จะใช้กรรไกรนะคะ ในการตัด แล้วก็จะมีไหมสีดำเอาไว้ปักตานะคะ โอเค ถ้าอุปกรณ์ทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะพันไหมเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ทำการล็อกปลายไหมให้เป็นโซ่1นะคะ แล้วเราก็จะทำการถัก 6x ลงในห่วงค่ะ อันนี้คือ x ที่2นะคะ x ที่3 x ที่4 x ที่5 x ที่6 พอครบแล้วก็สเต็ปเดิมของเราเลยค่ะ คือดึงปลายไหมขึ้นแบบนี้นะคะ พอดึงปลายไหมขึ้นเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ slip stitch ลงที่หลักแรกแบบนี้ค่ะ ก็คือการถักแบบเลื่อนห่วงนะคะ แบบนี้ ถักโซ่ขึ้นมา1ค่ะ
ถัก V ในแถวที่2นะคะ ก็คือการถัก 6V ด้วยกัน การถัก 6V ก็คือถัก V 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ไปทั้งหมด 6 ชุดค่ะ
แถวที่3นะคะ เราจะทำการถัก x V x ในหลักแรก แล้วก็ V ในหลักที่2นะคะ สลับกันไปให้ครบทั้ง6ชุดค่ะ ปิดแถว ถักโซ่1ขึ้นมา แถวที่4นะคะ เราก็จะทำการถัก 2x แล้วก็ v ค่ะ 2x ก็คือ x 2 หลัก แล้วก็ถัก v ในหลักที่3 แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะถักไปจนครบทั้ง 6 ชุดนะคะ แถวที่5นะคะ เราทำการปิดแถวที่4เสร็จ แถวที่5เราก็ถักโซ่ขึ้นมา1 แล้วเราก็จะถัก 3x นะคะ 1 2 3 แล้วก็ถัก v ถัก x 3 หลักแล้วก็ถัก v นะคะ 1 2 3 แล้วก็ v ถักเสร็จแล้วก็ปิดแถวเหมือนเดิม พอแถวที่6นะคะ เราจะทำการถัก x เฉยๆ รอบชิ้นงานนะคะ เราจะถักไปทั้งหมด 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เราจะถักแถวที่6ไปจนถึงแถวที่14 ด้วยการถัก x วนรอบชิ้นงานเฉยๆนะคะ เดี๋ยวตาลขออนุญาตตัดคลิปแล้วก็มาเจอกันตอนที่ถักถึงแถวที่14แล้วนะคะ เย้กลับมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ถักครบ14แถวแล้วนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 โอเค แถวที่15นะคะ เราจะทำการถักแบบลดห่วงค่ะ ก็คือถัก 1x 2x แล้วก็ 3x นะคะ พอได้ 3x แล้วเราก็จะทำการถักแบบลดห่วงนะคะ ก็คือการถัก A ค่ะ นี่ก็จะเป็น A แล้วก็ 1x 2x 3x แล้วก็ A 1x 2x 3x แล้วก็ A A ในหลักสุดท้าย โอเค พอจบแถวก็อย่าลืมปิดแถวเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นโซ่1 แถวต่อไปนะคะ เราก็จะทำการถัก 2x แล้วก็ A ค่ะ ก็คือ 1x 2x แล้วก็ A แบบนี้นะคะ ถักไป 1x 2x แล้วก็ A
1x 2x แล้วก็ A ค่ะ อันนี้เราก็จะถักแบบเดิมไปจนครบทั้งแถวนะคะ ปิดแถว แถวต่อไปนะคะ แถวที่ 17 หรือเปล่า 15 16 17 ใช่ แถวที่ 17 นะคะ เราก็จะทำการถัก 1x แล้วก็ถัก A ค่ะ แบบนี้ 1x แล้วก็ถัก A 1x ถัก A พอแถวนี้เราทำการปิดแถวแล้วเรียบร้อยนะคะ พอทำการปิดแถวเรียบร้อยให้เราขึ้นโซ่1นะคะ เราก็จะเหลือรูประมาณนี้เนาะ ให้เราทำการยัดใยสังเคราะห์เข้าไปค่ะ ใยสังเคราะห์ที่ตันใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ติดๆกันแบบนี้นะ แล้วเราก็ใช้มือ ดึงๆเข้าไป จริงๆมันจะมีแบบหลายๆประเภทนะคะ จะมีแบบก้อนกลมๆเล็กๆด้วยก็มี อันนั้นก็จะใส่ง่ายนะคะ แต่ว่าตันถนัดแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะคะ คือตอนน่ะยัดแบบนี้ก็จริงนะ แต่ว่าตอนน่ะค่อยๆเอานิ้วยัดเข้าไปแล้วก็ ค่อยๆไล่ เขาเข้ามาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆไล่ขอบของเขานะคะ แล้วเราค่อยกดตรงกลางให้แน่นค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะดู อวบอิ่มนะคะ พอเรายัดแน่นแล้วนะคะ เราก็จะมาถักแถวสุดท้ายกันก็คือการถัก A ค่ะ ถัก A ไปทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ หรือว่า 6A ด้วยกัน ก็คือการถักแบบนี้เลย 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6
แบบนี้แล้วก็ทำการปิดแถวได้เลยนะคะ แล้วเราก็ตัดไหมนะคะ เหลือปลายไหมไว้หน่อยละกันเพื่อเอาไว้เย็บปิดชิ้นงานของเรานะคะ สนเข็มขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ใช้ปลายเข็มเนี่ยร้อยเข้าไปตามตัว A แถวบน ร้อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการดึงให้แน่น พอดึงแน่นแล้วเราก็แทงเขาผ่านชิ้นงานขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ น้องก็จะตัวแน่นๆ เราก็จะได้น้องแล้ว แล้วถัดไปเราก็จะถักเป็นหูของเขานะคะ ก็จะถักอย่างละ2ชิ้นเนาะ เริ่มต้นด้วยการถักเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ถัก 6x ลงในห่วงค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ฮึบ ถักโซ่ขึ้นมา1นะคะ แถวถัดไปเราจะทำการถัก x แล้วก็ v นะคะ x v x V X แล้วก็ V แถวที่3 แถวสุดท้ายของหูนะคะ เราก็จะทำการถัก x ธรรมดาค่ะ รอบชิ้นงาน x ไปทั้งหมด 9 หลักนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วจากนั้นก็ตัดไหมได้เลย เหลือปลายไว้นิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะถักอันนี้ทั้งหมด 2 ชิ้น ต่อมาเราก็จะถักแขนให้เขาแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นก็จะเป็นการเริ่มต้นถักแบบ ห่วงเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็จะพันรอบปลายนิ้วแบบนี้ ถัก 6x ในห่วงนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ พอครบ 6 เราก็ดึง ทำการ slip stitch แล้วก็ขึ้นมาใหม่ แล้วแถวที่ 2 ที่ 3 นะคะ เราก็จะทำการถัก 6x เหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 แบบนี้นะคะ ทำการ slip stitch แล้วก็ ตัดไหมได้เลยค่ะ ก็ซ่อนปลายไหมเข้าไปนะคะ ต่อไปถักขาค่ะ ขาของเขานะคะ เราก็จะทำการถัก ในห่วงเหมือนเดิมนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการถัก 6x ค่ะ 2 3 4 5 6 X แล้วก็ V X V X V
ปิดแถวแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ อันนี้คือขาของเขา ถักเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาเย็บประกอบกันนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าอันนี้คือแถวข้างหลังนะคะ เราก็จะหมุนเขาไปไว้ข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ในการมาร์กตำแหน่งแต่ละที่ไว้ หรือถ้าใครไม่มีก็ลองนับจำนวนหลักจำนวนแถวดูนะคะ เดี๋ยวตาลองมาร์กไปให้ดู อันนี้คือหูนะคะ เราจะดูตามจุดกึ่งกลางแบบนี้ เราก็จะปักหูลงไปในแถวที่ 3 ปักหูลงไปในแถวที่ 3 ถึงแถวที่ 6 หรือเปล่า 3 4 5 6 ใช่ค่ะ ปักแถวของหูไปในแถวที่ 3 ถึง 6 นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลยระยะห่างระหว่างแถวทุกคนก็ลองกะขนาดเอาได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสเลยว่าจะต้องห่างเท่าไหร่หรืออะไรยังไง พอปักตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเย็บหูเขาติดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมามาร์กตำแหน่งอื่นเนาะ วิธีการเย็บก็เย็บติดลงไปเลยนะคะ อันนี้สีไหมมันมืดอะทุกคนก็จะมองยากหน่อย อันนี้นะคะ เวลาเย็บติดเข้าไปอะ มันก็จะเย็บตามหลักแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทิ่มทะลุผ่านออกมาแบบนี้ ขออนุญาตเอาออกนะคะ พอเราได้จุดที่ต้องการแล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พอเราเย็บแถวนี้นะ เราก็จะมาร์กไว้ที่แถวนี้เลยค่ะ ว่าเราจะเย็บต่อแถวนี้นะ แบบนี้ค่ะทะลุผ่านเข้าไป มาที่แถวเดิม ทะลุลอดกลับมาผ่านเข้าไป พึบ
ในหลักสุดท้ายนะคะ ในแถวสุดท้ายที่เราทำการปักลงเนี่ย เราก็จะทำการ ปักแบบวนๆซ้ำๆเนาะ เพื่อเป็นการล็อกไหม แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องทำปมใดๆเลยค่ะทุกคน เราแค่ปักแบบทิ่มไปทิ่มมาสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปักผ่านแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ หูหนึ่งข้าง หูอีกข้างหนึ่ง อุ๊ย เห็นเขาของความน่ารักมาแล้วอะ ภูมิใจ อันนี้นะคะ เราก็มาจุดไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ดูก็ได้นะคะว่าหูฝั่งเนี้ย แถวสุดท้ายที่เราเย็บเนี่ย เราเย็บไว้ตรงไหน แล้วก็ เลื่อนลงมาแล้วก็ทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ เย้ อันนี้เราก็ทำการเย็บหูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหมีของเราก็จะดูแบบปุ๊กปิ๊กแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแขนของเขา แขนของเขานะคะ เราก็จะเย็บลงประมาณแถวนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะทำการ เย็บแขนเขาติดกันก่อนนะคะ คือชิ้นงานมันจะพองๆแบบนี้ใช่ไหม เราก็ทำการบีบชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บเขาติดกันไปก่อน แบบนี้ แล้วก็ เล็งตรงกึ่งกลางอันนี้นะคะ ก็เว้นลงมาสัก 1 2 3 4 เราจะเย็บแขนในหลักที่ 4 ตรงนี้ค่ะ ทุกคนลองสังเกตนะ อันนี้คือหูค่ะ แถวของหูจะอยู่ตรงนี้ แล้วแขนของเราเนี่ยจะมี 3 หลักใช่ไหม เราก็วางแขนลงที่กึ่งกลาง แล้วก็เย็บลงมาในแถวที่ 4 นะคะ อันนี้คือ แถวที่ 1 2 3 เย็บลงในแถวที่ 3 แบบนี้นะคะ งัดขึ้นมาค่ะ
3 แบบนี้ ฮึบ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ในการแบบ เย็บซ่อนปลายไหมเนาะ เราก็จะซ่อนเข้าไปในตัวชิ้นงานของเขาแบบนี้แหละค่ะ โดยไม่ต้องคำนึงว่าเข็มของเราจะไปโผล่ที่ไหน เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการเล็งจากแถวนี้ 1 2 3 นี้ วิธีการเล็งแถวก็ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ทิ่มแทงผ่านชิ้นงานขึ้นมา ก็เล็งเข้าไป ตามหลักเขาแบบนี้ก็ เย็บ เย้ทุกคน น้องหมีของเรานะคะ ก็ได้หูได้แขนแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักตรง ขาให้เขาค่ะ วิธีการเล็งขานะคะทุกคน อันนี้ก็จะบอกทริคนิดนึง ว่าจะต้องเล็งตรงไหนปักยังไงให้เขาสวยนะคะ ทุกคนดูนี่นะ ตรงเนี้ยคือปลายแล้วเราก็จะเล็งตรงแถวนี้ค่ะ ที่เราปักมือนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็จะอยู่ตรงแถวนี้ วนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ แบบนี้เลยค่ะ แล้วระยะห่างระหว่างแถวนะคะ จนจากขาจนถึงมือเนี่ย ตันก็จะเว้นอยู่ที่ 1 2 3 หลัก 1 2 3 หลักด้วยกันค่ะ เพราะว่า เราใช้แพทเทิร์นนี้เลยนะคะว่าเว้น 3 แล้วจะสวยค่ะ หรือเปล่า ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะทุกคน ตันก็พูดมั่วไปเรื่อยอะ ไม่ได้มีการแบบต้องเว้นเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ แค่เรากะขนาดแล้วเรารู้สึกว่า มันโอเคอะ มันน่ารักและอย่างเงี้ยค่ะ มันสมมาตรกันก็ปักลงไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะปักวนๆ เราไม่ต้องยัดใยอะไรเข้านะคะ เพราะว่าเราอยากให้เท้าหมีเนี่ย ดูแบบไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องอูมมาก ก็แบนๆไปเลย แบบนี้ครับ แบบนี้แบบนี้ นี่อันนี้เราก็ปักรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการปักแบบ ซ่อนปลายไหมได้เลยค่ะ ก็คือปักทิ่มลงไปเลยมั่วๆ ปักได้หมดนะคะทุกคนเนี่ย แล้วพอเราซ่อนปลายไหมแบบนี้ใช่ไหม พอเราดึงมาเนี่ย ไหมก็หลุดพอดี ก็แค่ตัดปลายตรงนี้นะคะ เย้ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ยัง อันนี้เราก็ได้ตัวหมีแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงตาของเขาเนี่ย เราก็จะปักแบบ น่ารักปุ๊กปิ๊กไปเลย ที่เหมือนเดิม เล็งเหมือนเดิมนะคะ ทริคก็คือ ถ้าเราเล็งแถวยาว ปากจะไม่ตรง เราต้องเล็งแถวสั้นๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้ทุกคน เนี่ย มันต้องเล็งแค่นี้ นี่ มันต้องเล็งแค่นี้จริงๆ น้องถึงจะแบบ ตรง นี่ แล้วเราก็ ทิ่มลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามแทงกลับมาที่จุดเดิม ฮึบ นี่น้องน่ารักไหม น่ารักชิบปุ้งเลย แล้วก็ทำการ ดึงไหมให้ตึงได้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการตัดปลายไหมได้เลย ก็เย็บปลายไหมนะคะ ฮึบ เย็บปลายไหมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ซ่อน แบบนี้ค่ะ ดี เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เลยจริงๆทุกคนมันเสร็จแล้ว น้ำตาจะไหล ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ห่วงพวงกุญแจให้เขา โดยใช้ครีม หนีบแบบนี้ อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเราเล็งแถวดีแล้ว แต่สุดท้ายเราแบบ ก็ใส่มันเบี้ยวอยู่ดี <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันคือเรื่องปกติของการทำงานฝีมือค่ะ มันไม่มีชิ้นไหนที่แบบต้องเหมือนกัน 100% หรือว่าจะต้องแบบ ตรงเป๊ะ 100% เราทำมือเนาะ เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรหรือว่า AI ในการวัดขนาด เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้า วัดแล้วมันไม่ตรง เย้ ประมาณนี้ค่ะ น้องหมีน้อยของเรา